พอพอพอ
ว้าว
ตามะลายตอก คือเนื่องจากมันเป็นปลาเนื้อขาวทั้งหมดอ่ะ มันทำให้รสชาติคล้ายๆกันหมดเลย อืม แยกไม่ออก คล้ายๆกันหมดเลย
ไปใส่ในน้ำแล้ว
อีโต้มอน
อืม
อืม อร่อย สด สดมาก แต่ว่า
แยกไม่ออก
แต่แยกไม่ออก วาฮูวาฮู คือถ้าเป็นคนที่ชอบกินแซลมอนเนี่ย จะรู้สึกว่ามันจืด ปลาเนื้อขาวมันจืดนะ เทียบแซลมอนแล้วแซลมอนอร่อยกว่านะ แต่ว่ามันก็ได้อีก feel หนึ่งนะ หรือถ้าเป็นมากุโร่เนี่ย ปลาเนื้อแดงเนี่ยก็จะมีความเข้มๆของเลือดแบบ รสจัดกว่า นี้ปลาโอดำนะฮะ อืม ปลาโอดำอร่อย รสชาติมันเข้มข้นกว่านะ ช่อนทะเล ชนิดหนึ่งเนี่ยมาสามชิ้น
สิบนะ
ช่อนทะเลอร่อย ช่อนทะเลเนื้อมันหนุบหนึบดีนะครับ มง เอ๊ะ
งง
มงจุดฟ้าเหรอ
เขาก็มีส้มด้วย ส้มอร่อยนะ
โอ้อืม
อุ้ย
กัดปากตัวเอง <laughs> คล้ายๆกับปลาเนื้อขาวอันอื่นๆนะ ผมอันนี้เฉยๆนะ ปลาวัวไททัน นี่ครับ อย่างอันเนี้ย ตัวนี้ดูท่าจะมีรสชาติเยอะหน่อยนะ
ที่พาหมวยเล็กไปอะนะ
เกาะอะไร
อันนี้จืดๆอ่ะ จืด จืดมากเลย อ่ากำมงมันนะ อืม กำมงมัน มัน เนื้อมันดีนะเนี่ย อร่อยเลยอะ ตะคองเหลือง <coughs> อืม ก็รสชาติเฉยๆครับ จืดๆ เหมือนกับเพื่อนๆมันนะ อินทรีลายดอก ยังไม่ได้กรอง ลายตอก อันนี้เหมือนเขาจะเอาไปย่างนิดๆนะ อืม ตัวนี้เนื้อ เนื้อมันแบบเลื่อมๆอ่ะ เนื้อมันมันเลื่อมๆอ่ะ โอ้ อันนี้อร่อย อันนี้ อันนี้อร่อย อินทรีลายตอก นี่ดีกว่า จวดแดง อันนี้ก็เฉยๆนะ ผมว่าเนื้อก็เฉยๆ นี่แดงเขี้ยว เฉยๆนะ ก็คืออร่อยแหละ แต่ว่ารสชาติมันก็คล้ายๆกับเพื่อนๆมันนะครับ อันนี้สละนะฮะ ชื่อเหมือนผลไม้เลย อืม สละอร่อย ปลาสละเนื้อมัน เนื้อมัน มันมัน
นั่นเนี่ยไม่เพิ่ม
มันเลื่อม แตกต่างกับตัวอื่นๆเลย อันนี้อร่อยนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้คือดีเลยอืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่เอาให้ ป้าทำอันนี้ใหม่